ตัวอย่างที่ 7 มีครอบครัว 4 ครอบครัวนะครับ แต่ละครอบครัวประกอบไปด้วยพ่อแม่และลูก 2 คนนะครับ ถ้าให้คนทั้งหมดมานั่งรอบโต๊ะตัวหนึ่งนะครับ จงหาจำนวนวิธีการนั่งนะครับ ถ้าสมาชิกครอบครัวเดียวกันนะครับ ต้องนั่งติดกัน แล้วในแต่ละครอบครัวพ่อแม่ต้องนั่งติดกันด้วย เรามาลองดูนะ ฉะนั้นเอาคนทั้งหมดมานั่งก่อนนะครับ ก็น่าจะมี 4 ครอบครัว ครอบครัวละ 4 คนก็จะเป็น 16 คนเนาะ ก็น่าจะมีพ่อแม่ ลูก 1 ลูก 2 พ่อแม่ ลูก 1 ลูก 2 พ่อแม่ ลูก 1 ลูก 2 แล้วก็พ่อแม่ ลูก 1 ลูก 2 นะครับ แบบนี้ แต่แน่นอนว่าเขาบอกว่านะครับ แต่ละครอบครัวจะต้องนั่งติดกัน อย่างนี้ก็แสดงว่าเราก็ต้องมัดเขาไว้ก่อน ฉะนั้นในขั้นตอนจริงๆก็จะเหลือเท่าไหร่ครับ ก็จะเหลือแค่ 1 2 3 4 ครอบครัวเนาะ ก็จะเริ่มต้นที่ 4 ก่อน แต่เราก็จำเป็นจะต้องล็อกไว้ 1 ครอบครัวด้วยถูกไหมครับ เราก็จะล็อกไว้ เพราะนั่งเป็นวงกลมเนาะ ก็จะลบ 1 นะครับ ได้ 4 ลบ 1 แฟกในตอนเริ่มต้นนะครับ แบบนี้ ทีนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะมาดูทีละครอบครัวนะครับ มาดูทีละครอบครัว ฉะนั้นในครอบครัวที่1ทำยังไงดี แต่เขาก็บอกอีกว่าพ่อแม่เนี่ยจะต้องนั่งติดกัน ก็ต้องนับเป็น 1 ฉะนั้นในแต่ละครอบครัวนะครับ ก็จะยกตัวอย่างเช่นครอบครัวที่ 1 ตอนนี้นะที่เรามองกันอยู่ตอนนี้เนี่ย ข้างในครอบครัวที่ 1 นับยังไง ก็จะมีแค่ 1 2 3 เพราะพ่อแม่ต้องติดกันตามเงื่อนไขตรงนี้ด้วยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมาดูกันนะครับฉะนั้นถ้าเป็นครอบครัวที่ 1 ก็จะกลายเป็น 3 แฟกก่อน แล้วค่อยทำไงครับ คูณคืนของพ่อแม่อีกทีหนึ่งก็จะกลายเป็น 2 แฟกตรงนี้ของพ่อกับแม่นะครับ แบบนี้ นะ แล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับใน ครอบครัวที่ 2 ครอบครัวที่ 3 แล้วก็ครอบครัวที่ 4 เช่นเดียวกัน ก็จะได้เป็น 3 แฟก 2 แฟกแบบนี้นะครับ เพราะว่าเราต้องให้พ่อแม่ นั่งติดกัน แล้วก็ต้องคูณคืนกลับไปทุกครั้งด้วยนะครับ แบบนี้ งั้นสรุปแล้วเราได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่ ก็จะกลายเป็น 3 แฟกนะครับกำลัง 5 แล้วก็ 2 แฟก อีก 4 อันนะครับ ก็จะกลายเป็น 6 กำลัง 5 คูณกับ 2 กำลัง 4 นะครับ ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ 124,416 วิธีนะครับ